รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟค่ะตัวนี้เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักนะคะพี่เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลยงานนะคะพี่จะเป็นคอปกนะแล้วก็ซิปรูดได้จริงตรงนี้นะแล้วมีมุกตรงนี้ตรงติ้งน่ารักมากๆค่ะพี่แขนใหญ่ใส่สบายค่ะพี่งานเป็นของสาวอวบนะและมีกระเป๋านะคะล็อตใหม่มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่แล้วก็มีตีเกล็ดตรงนี้นิดนึงนะลูกค้าตีเกล็ดข้างให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะทั้งสองข้างนะส่วนด้านหลัง พิมพ์ลายให้อย่างดีค่ะผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆผ้าเทพตัวเดิมใส่ยาวๆและคุ้มมากตัวนี้บอกเลยลูกค้าคุ้มมากๆแล้วก็ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะงานเป็นชุดเดทนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่จริงๆใส่ได้ทุกไซส์นะตัวนี้เป็นทรงตรงๆแบบนี้นะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่พิเศษรุ่นนี้นะงานตัวใหม่เลยให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่เอาไปแค่หนึ่งแปดห้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสค่ะพี่ขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะตัวนี้จะขอเรียกสีส้มนะลายเป็นแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้เรียกสีส้มนะ หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะคะพี่และอีกหนึ่งสีนะคะพี่สีนี้ค่ะ ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายค่ะพี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะลายเป็นแบบนี้นะพี่ตัวนี้สวยมากๆงานคุมมากๆสีเขียวค่ะและอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีส้มค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นผ้าสวยมากๆค่ะพี่ตัวนี้ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้ายืดวุนเวฟค่ะตัวนี้เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักนะคะพี่เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลยงานนะคะพี่จะเป็นคอปกนะแล้วก็ซิปรูดได้จริงตรงนี้นะแล้วมีมุกตรงนี้ตรงติ้งน่ารักมากๆค่ะพี่แขนใหญ่ใส่สบายค่ะพี่งานเป็นของสาวอวบนะและมีกระเป๋านะคะล็อตใหม่มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่แล้วก็มีตีเกล็ดตรงนี้นิดนึงนะลูกค้าตีเกล็ดข้างให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะทั้งสองข้างนะส่วนด้านหลัง พิมพ์ลายให้อย่างดีค่ะ ผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในนะเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆผ้าเทพตัวเดิมใส่ยาวๆและคุ้มมากตัวนี้บอกเลยลูกค้าคุ้มมากๆแล้วก็ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวอยู่ที่สี่สิบนิ้วนะงานเป็นชุดเดทนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่จริงๆใส่ได้ทุกไซส์นะตัวนี้เป็นทรงตรงๆแบบนี้นะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่พิเศษรุ่นนี้นะงานตัวใหม่เลยให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่เอาไปแค่หนึ่งแปดห้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคุณเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสค่ะพี่ขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะตัวนี้จะขอเรียกสีส้มนะลายเป็นแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้เรียกสีส้มนะ หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะคะพี่และอีกหนึ่งสีนะคะพี่สีนี้ค่ะ ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายค่ะพี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะลายเป็นแบบนี้นะพี่ตัวนี้สวยมากๆงานคุมมากๆสีเขียวค่ะและอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีส้มค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นผ้าสวยมากๆค่ะพี่ตัวนี้